ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของข่าวเด่นประเด็นใต้ประจำวันนี้นะคะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะมอบสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสในฐานะประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนราธิวาสเชิญสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบแก่นายมะดารียูโซบลูกาณบ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลบาตง อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสซึ่งประสบเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้บ้านพักได้รับความเสียหายทั้งหลังโดยมีทันตแพทย์หญิงปิยนาถบุญทริกรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสรองประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนราธิวาสผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีอัคคีภัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินการให้ความช่วยเหลือนำสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยซึ่งครอบครัวผู้ที่ได้รับสิ่งของพระราชทานต่างรู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้